ฮอนอะไรเอ่ยอมแก้เจ็บคอ ฮอนรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฮอนอะไรอมแล้วปากแหก ฮอนด้ารีมโต นายครูที่นี่ไป แต่กูตายให้ตายอย่าผม กูตายว่า กล้วยอะไรเอ่ยอร่อยที่สุด กล้วยน้ำว้า ปิด กล้วยก้อยปิด กล้วยอ้อมปิด ยอม ปิด แหมยอมกับปิดเนี่ย ปิดนี่ ไม่ตายตี ปิด ก็ยอมแล้วพี่หนุ่ยปิด ก็ยอมแล้ว คุณสะเทือนเรือนไทยกับน้องเจ้ารออยู่ที่หน้าประตูวิกนะครับ คุณสะเทือนเรือนไทยครับ น้องสาวรออยู่ที่หน้าประตูวิก มิสเตอร์สะเทือนเรือนไทย The sister แรงไอ้รถแรงไม่เป็น ยอมแล้วยอมแล้ว ทวนคำถามและเฉลยคำถามถามว่ากล้วยอะไรอร่อยที่สุด คำเฉลยกล้วยสุก ผมโต๊ะละกล้วยกันไม่สุกโรร้อยพลือนี่ กูตายให้ตายบนนี้ ถ้าสมมติว่าเอาหัวแช่ตู้เย็นตำปลือ เปิดตู้เย็นแล้วหัวใจก็ไปแล้วปิดตู้เย็น โต๊ะ ถ้าสมมติออกควายแช่ตู้เย็นตำปลือกูเจ๋งเปิดตู้เย็นออกควายใส่ไปแล้ว แล้วปิดตู้เย็นปิด ใส่หัวออกคน กี้กิ้วอย่าผมตู้เย็นมึง คุณจะเตือนเรื่องต้อยไม่ต้องแรงเรื่องอื่นนัก เหตุผมเปเลยจะมีแรงเรื่องอื่น น้องรออยู่กันหน้าตู้กับ ถ้าเอาคุณจะเตือนแจอ๋อพอแล้วกู ไอ้หนุ่ยป้าแจตู้เย็นเดี๋ยวแล้ว ถ้าควายแจตู้เย็นทำปลื้อ เปิดควายแล้ว ผ่อนกู เปิดตู้เย็นเอาวัวออกแล้วควายใส่เข้าไป โต ถ้าสมมติว่า เอามาแช่ตู้เย็นเปิดตู้เย็นแล้วควายออกแล้วมาใส่เข้าไป แต่ปิดตู้เย็นโต ถ้าสมมติว่า กระต่าย เต่าเล่นแกล้งกับมาก็หนา มาปิดแล้วได้เต่า แต่เต่าไอ้หนามาพลื้อแล้วมาไอ้หนาพลื้ออย่างโยในตู้เย็นมึงไม่ออกดิอ๋อจริง แปลจริงเมื่อเราป่าบ้า พี่หนุ่ยเก่งมากเหลืออีกข้อเดียวแล้วพี่หนุ่ย ร้อยแล้วทีนี้กูตายอยากติดจุด กูตายก้องที่วัดประเทศไทยไม่เคยมี อะไรเอ้ย ใจมุงลังกา เดี๋ยว อะไรเอ้ย ไอ้แต่ที่ จางใจหลำข้อแล้วโปกหลากไม้ ใจมุงลังคา เดี๋ยวมากี่ใจ อะไร ยอม กิดมั่งได้เองหยัดผอม กูใต้ไม่ตะนุปากันเปลยอมแล้ว จางใจพกข้อแล้วหลากไม้ ใจมุงลังกามากี่ใจ ยอม อะไรพี่หนุ่ย โซ เบือง แล้วกองใจ โอ้ยแม่มคนแห้งกันนั่นเลย ของคุณนึกว่าแห้งเดียวกัน ผมไม่ว่าที่ว่าโยนในอันเดียวกันหรอก ผมโจ้งาม พี่หนุ่ยชนะมารับรางวัลเลยร้อยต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 ้อย เฮ้ ในที่จุดสร้อยคอทองคำก็เป็นของนายหนูนุ้ย ครับ
หมอสันตายออกก็อย่าได้ตุกคนนี้งับ ถ้าได้ตุกไม่หมอสันตายออก มันโยยากโลกเรา นายยอตองนายที่แก้วนายโตกับโลกมนุษย์เราอยู่ลำบากกันเลย ถ้าอยู่ให้เป็นสุขอยู่ยากอยู่หายตกอยู่ให้พ้นวันนั้นไปสักวันนี้ <laughs> นำไม่เป็นทุกข์ก็เย็บก็ตอนนี้ ทีนี้การมาโยต้องรับเด็กไว้เลี้ยงสักคน เด็กไรครับ เจอเรื่องนั้นยัน เจอนู่นดวงเดือน ดวงเดือนนั่นเลย ยังสดไหมอาจารย์ อายุเท่าได้อะ30ได้ไหมไม่ถึง30 ปีดี โจดงเดือนอันเลยยิ่งใจยิ่งไม่ถึง30 ปีทีไม่ถึงที่ ครับวันนี้แต่อาจารย์ไม่ต้องให้บุญ คือไอ้นี่นะผมนะ ผมเองนะผม ไม่ได้เมียที่ได้แล้วแต่ว่าเมียตายเนี่ยถึงบนนี้ได้เมียแล้วถึงอาจารย์ให้ผมนะอยู่ที่เด็ดน้อง ถ้าว่าเตยเยาก็ได้ครับนะไม่ทำที่ปีที่ไม่ที่ ค่ะไอ้แกว่าโตจูไม่นะไอ้นี่ไอ้เป็นหน้าที่กูดูแลเองไปป้ามาเล่นที่กับท่านอาจารย์รอเดี๋ยวลูก ว่าใจว่าป้าได้มาพบกับ เนื้อโกวันนี้ เดือนจะเดือนยามเจ้าเดือนจากว่ามันดังราคาต้องรางราจากไกล เดือนชาตากางามเจ้าได้คาจากอำเจ้าไว้มีไงเจ้าไปดอกเดือน วันนี้พี่มาในวัดว่าโอ้แม่กันดาแม่คนชื่อเดือนพี่รักแก้มขาวและผมยาวเปียไหลพี่จะพาเธอไป เป็นแม่สีเรือน หากได้แม่เดือนงามปิดก็ต้องประหารชีวิต เพราะคนชื่อเดือน หากได้หนูเดือนแก้บางก็ส่งไปที่บางควางต้องไม่ได้อยู่เรือนหากได้แก้มขาวผมยาวเปียไหลหากได้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหลก็ถือว่าคนจันไรที่ข่มขืนคนชื่อเดือน หากเก้ว้าวงง หากเก้ว้าววะ ไม่กันแล้ว นี่อาจารย์นี่ เหล่านี้แหละ เห็นว่าไม่ได้ทำที่ปีที่นะนี่ว่าเด็ก7 เดือนเลย ตึงที่นี่เราพลัดกันเลี้ยงคนกี่วันนะ แล้วตึงที่นี่เพื่อเรา อยากนู้ว่าให้มึงแต่จวน วันนั้นนะสินั้น พอก็หมูเตือนน้องอุ่นเดียวพอรู้ว่าแม่หมูไก่จะก้าอุ่นแล้ว แล้วตึงนี้โลกไก่นี่กับท่านอาจารย์ดูพระดูพระดู แหมลงมุมแล้วที่ให้ อดีตโลกไก่นี่กับท่านอาจารย์กับ โลกเจ้าใจเตปะก้อนก็ป้ามาควักไว้อ๋อ ถึงเจ้าใจจีปะจนไปไหนกับโหลเจ้าใจจีปะจนนะ เตปะก้อน พระเจ้าใจเตปะก้อนไปไหนกับท่านอาจารย์ เขากลับไปเมืองลูก จะลบลมด้วยพระชายาก็คือบุษบาบุษบานี่เป็นสานุศิษย์แห่งแก่นี้โอ้ ทีนี้ก็กลับไปเมืองเลยกับท่านอาจารย์อ๋อลูกไว้เลยนั่นเลยอ๋อ แล้วตึง ให้ผมเลี้ยงนั่นเลยครับท่านอาจารย์เดินเช็คกันหน่อยกัน ทำเสียเสร็จ รบกันเสียก่อนอย่าเตี้ยงกันทีหลังๆ ข้าได้เนี่ยเมื่อเธอจะเลี้ยง พอก็เคลียร์ให้ คำมาหน่อยมา จับนี่ไง นอนหลับจะนะ แม่มาตกคำแม่ ขี้แล้ว ไอ้แกอมนะกับผมมือรอยหน่อไม้เพิ่งนึกได้เดียว มารุยมา พอรุ่งอมนะรุย โอ้ย ดูแลอย่างนู้นกองก็ โอ้ ห้ามไม่โตนะ ลูกคนอย่างเบี้ยเลย โอ้ มานุ้ยมาจอด ไอ้โตอมนะอาจารย์ ผมเจ็บเอว พอยกขึ้นตึงหลันทันที ไม่วาสนา แต่พูดนั้นนี่อุ้มหลานเจ้าเมืองแต่นะอาจารย์นาย คนเราไม่มีวาสนา อุ้มหลานราชานี่มันน่าน้อยใจ นายโถทัศนานาดีโอ นาดีสุดแสนบายใจ ได้อุ้มหลานพระราชา ได้อุ้มหลานพระราชา ก็ขวัญตามาถึงใจถึงใจ ได้อุ้มหลานพระราชามินติดข้าไม่รู้อะไร นายโถจึงก้มแลที รู้ว่าขี้ติดมาทันใด นายโถจะทำไงดี นายโถจะทำไงดี เช็ดกับฤๅษีและแล่นลงทางดอย อ้อ ชาติมันเวรกัน เจนซี แล้วกูไม่ชอบจริงไอ้พูดไทยคำอังกฤษคำ ไทยคำอังกฤษคำนี่ จริง นั่นมันก่อน นั่นเจ้ากูไปอยู่กรุงเทพฯ กลับมา น้าทอง พอวันดี ยืนคุยกับเพื่อนอยู่ พอเดี๋ยวแจ้งว่า ทูไม่รู้ใจที่เบิร์กทู ฮะ เห็นแอนตี้เราจัง เราไม่ไปบ้านทูมันเนียน